หลวงปู่ผาง จิตตคุตโตวัดอุดมคงคารีเขต วัดดูน ต่อบ้านโคกอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นเป็นพระสุปฏิปโนอีกรูปหนึ่ง โดยภัทรคำพิทักษ์ หลวงปู่ผาง จิตตคุตโตวัดอุดมคงคารีเขต วัดดูน ต่อบ้านโคกอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นเป็นพระสุปฏิปโนอีกรูปหนึ่งที่หลวงตามหาบัวยานสัมปันโนระบุว่าท่านคือพระอรหันต์ร่วมยุค หลวงปู่ผางนามเดิมว่าผางครองยุติท่านเกิดเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ที่บ้านกุดเกษียณตกุดเกษียณอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีละขันเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สิริอายุรวมได้ แปดสิบ ปีพรรษา สามสิบเจ็ด หลวงปู่ผางมิได้เป็นพระนักเทศน์หรือมีความเชี่ยวชาญด้านการเทศนาหากแต่เชี่ยวชาญในการปฏิบัติและเป็นพระผู้มีปฏิภาณไหวพริบเฉียบแหลมอได้ชื่อว่าเป็นผู้มีวาจาความศักดิ์สิทธิ์ครั้งดำรงขันอยู่ท่านอไม่อนุญาตให้บันทึกธรรมเทศนาของท่านไว้เมื่อละขันแล้วจึงไม่ปรากฏธรรมเทศนาเป็นการเทศยาวๆเหมือนพระรูปอื่นมีเพียงแต่เรื่ององค์เล่าที่แสดงถึงธรรมะและไหวพริบปฏิภาณของท่านรวมทั้งเทศนาสั้นๆซึ่งมีผู้รวบรวมไว้ในหนังสือที่ระลึกงานถวายเพลิงศพและหนังสือต่างๆอาทิหนังสือแก้วมณีอีสานและอื่นๆดังตัวอย่างต่อไปนี้ ครั้งหนึ่งมหาน้อยเป็นชาวอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นมีนิสัยชอบถามปัญหาธรรมกับพระสงฆ์อยู่เป็นประจำวันหนึ่งได้ไปกราบนมัสการหลวงปู่ที่วัดอุดมคงคารีเขตแล้วถามหลวงปู่ว่าเขาว่าพระกรรมฐานถือธุดงควัตรอย่างหลวงปู่ไม่รับเงินรับทองแล้วใช้จ่ายรูปิยวัตถุอนามาตด้วยมือตนเองใช่ไหม หลวงปู่มองดูหน้ามหาน้อยแล้วถามกลับว่าถามทำไม มหาน้อยตอบก็อยากรู้สิหลวงปู่ถึงถาม หลวงปู่ตอบก็ใช่นะสิ มหาน้อยพูดต่อว่านั่นก็แสดงว่าหลวงปู่ได้บรรลุธรรมเป็นอรหันต์หมดความอยากแล้วใช่ไหม หลวงปู่ตอบว่าเอาจะพูดไปอะไรปานนั้นต้องเป็นอรหันต์เท่านั้นเหรอจึงจะไม่จับเงินจับทองพระคนธรรมดาไม่จับไม่ได้หรือ มหาน้อยพล่ามต่อไปอีกว่าผมถามหลวงปู่เพื่อต้องการทราบว่าหลวงปู่ไม่รับเงินทองของอนามาตนั่นนะเพราะหมดความอยากแล้วใช่ไหมผมถามอย่างนี้ หลวงปู่ตอบว่าไม่รับเฉยๆนี่แหละ มันจะเพราะอะไร หลวงปู่ผาง จิตตคุตโตวัดอุดมคังคีรีเรศวัดดูนต่อบ้านโคกอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่น หลวงปู่สอนไม่ให้เชื่อมงคลตื่นข่าวไม่ให้เชื่อถือฤกษ์ยามแม้ว่าในปัจจุบันการถือฤกษ์ยามนับเป็นเรื่องสำคัญจะเดินทางงอประกอบธุรกิจขึ้นบ้านใหม่และอะไรหลายๆอย่างต้องมีฤกษ์ถ้าถูกวันอุบาทโลกาวินาศวันลอยวันจมแล้วต้องงดควรเป็นวันวันธงชัยอธิบดีและวันฟูจึงจะเป็นมงคล มีครั้งหนึ่งคุณนายท่านหนึ่งมากราบหลวงปู่ปรารภถึงวันเปิดร้านเพื่อประกอบธุรกิจการค้าคุณนายถามหลวงปู่ถึงวันที่จะเป็นมงคลสำหรับการเปิดร้านหลวงปู่ก็บอกว่าดีทุกวันเป็นพรุ่งนี้ได้ยิ่งดีคุณนายแย้งว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันโลกาวินาศหลวงปู่บอกว่าไม่เคยได้ยินวันโลกาวินาศเคยได้ยินแต่วันอาทิตย์วันจันทร์ คุณนายก็เลยเรียนหลวงปู่ว่าเขามีมานานแล้วหลวงปู่วันธงชัยวันอธิบดีวันฟูนี่ถึงเป็นมงคลเจ้าข้าหลวงปู่ก็เลยถามว่าแล้ววันนี้ละวันอะไรก็ได้คำตอบจากคุณนายว่าเป็นวันฟูแต่ร้านไม่เรียบร้อยก็เลยเปิดไม่ทันหลวงปู่จึงบอกให้คุณนายลองโยนก้อนหินลงไปในที่ล้างเท้า แล้วหลวงปู่ก็ถามว่าแล้วก้อนหินมันฟูไหมได้คำตอบว่าจม หลวงปู่จึงสั่งสอนว่าที่ว่าวันฟูมันทำไมจึงไม่ฟูนี่แหละมันฟูไม่จริงนี่แสดงให้เห็นถึงปฏิภาณไหวพริบในการสอนธรรมะของหลวงปู่สอนให้เห็นของจริงให้รู้ชัดว่าทุกสิ่งทุกอย่างประกอบด้วยเหตุและผลหินเป็นวัตถุที่จมน้ำมันก็ย่อมจะจมน้ำไม่ว่าจะเป็นวันลอยวันฟูท่านชี้ไห